ได้แล้วเหรอ
อ่ะมาเลยเย้
เย้เย้ ดักดูมาวันนี้ฝากฝากของแพงนะนี่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องตลกนะ
อืม
ก็เรียกว่าเขาเรียกมีมุกตลกให้เก็บเต็มไปหมดเลยแต่คนส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้มองเห็นมันแล้วก็ไม่ได้ฟีลไปกับมันก็คือ
อืม
พลาดมุกตลกมาตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจ
เออนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนเนี้ยได้อยู่ในแต่พื้นที่ละลาจริงไหม
จริง
ถ้าคุณครูสอนแล้วก็โอ้ถ้าถ้าไม่จูนซอสอ่ะ ก็สอนไม่ได้นะขำๆตลกตลกฟินฟิน
อืม
<laughs> เข้าใจว่ามัน
มีท่าแปลกๆด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ท่ารำมวยไทยอะไรคู่กับพี่พี่พิงค์อะ
ใช่ เดี๋ยวเราติดต่อมาเดี๋ยวเราเอาให้ดู
นี
ภาพหลุดคุณครู
่ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละอ่ะของแพงก็คือนั่นแหละดูจูนซอสก่อนนะที่เหลือก็คือง่ายเลย
อืม
นะและที่สำคัญก็คือความละลายเนี่ยคือเหมือนทางด่วนสวรรค์นะ
อืม
นะเพราะนั้นก็พาตัวเองไปละลาแล้วลูกบะเมยเย
อืม จริง
้
แต่ก็อยากเสริมว่ามันคือความตลกจากการที่เกิดจากการที่กระ